เออมันเดินไหม
เดิน
เอากูใจเดิมได้แล้วลงได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลำตัว ไม่นุ่มตัวมาแล้ว
โอ้โหด็อกเตอร์เป็นไงมั่ง
ลุยน้ำกันปะนี่ พารถมาลุยน้ำมาอาบน้ำ
อืม
อ่าเจ้าได้ไม่รู้นี่ก็อยากกระป๋อง
ภูตาจอในเหล
ลงตรงนี้เลยโอ้ใจ ผมเดินเดินวิดีโอแล้วนะ หรือว่าจะไป ตรงโน้นเอาลงกันลงเอา
ตอนนี้หัวทิ่มลงไปแล้วครับ กระโดดลงไปแล้วครับท่าน กระโดดลงไปแล้วครับท่าน ดำน้ำแล้วครับท่าน
เดี๋ยวก็ใจจ้าๆเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมใต้ไปตัน
ตอนนี้กำลังกระโดดตามครับท่าน อ๋ออ๋อ ลึกมากเลยครับท่านหวาดเสียวด้วยโอ้โห ก้อนหินก้อนเบ้อเร่อเลยครับท่าน อ๋อ เจอแล้วเจอแล้วเป้าหมาย เป้าหมายเดินทางลำธาร
เอาเดินได้เลยได้เลย
รู้สึกว่าลำบากนิดนิด ติดขัดนิดหน่อย ด็อกเตอร์รู้สึกว่าเป็นไงมั่ง
ดีมากวันนี้
โอ้โห
โอ้แม่งอะไรวิ่งอยู่บนโจ๊กของเรา
เดี๋ยวจอดทาเอ่อที่บ้านให้ก่อน
โอเค stop
เอาค่อยมาลงเนี่ย